สวัสดีค่ะ ดิฉัน Khemjira นะคะ คลิปนี้นะคะก็อยากจะมาแบ่งปันอะไรบางอย่างนะคะ จากการที่คือดิฉันเนี่ยค่ะอยากรวยนะคะ บอกเลยว่าอยากรวยมากนะคะ ตอนนี้อยากรวยจนจนแบบสามารถที่จะ ทำอะไรที่ไม่เคยทำได้นะคะ ทีนี้พอเราอยากรวยมากๆเนี่ย ด้วยความที่เราเนี่ย อ่านะคะเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบพูดกับคน ทีเนี้ยพอเราได้ไปอ่านหนังสือคนของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอะค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จก่อนเขาที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็ออกไปบอกสิ่งที่เขาอยากจะทำกับคนโน้นคนนี้ แล้วเขาก็จะโดนปฏิเสธ นะคะ เขาก็จะโดนปฏิเสธ จนแบบเขาชินกับการปฏิเสธนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองนะเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบ เฮ้ย เราก็ต้องทำแบบเขา ถ้าเราอยากสำเร็จ เราอยากรวย เราก็ต้องทำแบบเขา เพราะงานของเรามันเป็นงานที่ต้องไปบอกผู้คนอยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ มันต้องเป็นงานอะไรที่ต้องสื่อสารกับคน เป็นงานที่ต้องไปบอกผู้คน แล้วดิฉันก็มาดูว่าธุรกิจที่ดิฉันทำเนี่ยค่ะ มันเป็นประโยชน์กับผู้คนมากน้อยแค่ไหน ก็เลยพิจารณาดูนะคะ เมื่อดิฉันพิจารณาดูแล้วนะคะ ธุรกิจที่ดิฉันทำเนี่ยค่ะ มันมีประโยชน์กับผู้คนมากๆนะคะ มันก็เลยทำให้ดิฉันนะคะ ด้วยความที่อยากรวยเร็วนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ทำอะไรบางอย่าง เป็นที่มันเป็นพื้นฐาน ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ดิฉันไม่เคยทำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่ดิฉันทำก็คือการเดินแจกโบชัวนั่นเองนะคะ การเดินแจกโบชัวให้ผู้คนบ้าง ยืน ยืนแล้วตรงไหนถ้ามันที่มันมีคนเยอะๆนะคะ ดิฉันก็ยืนแล้วแจกแจกนะคะ ก็มีทั้งคนรับแล้วก็ไม่รับนะคะ ส่วนที่ทำมากที่สุดก็คือเห็นตรงไหนมันมีรถเยอะๆนะคะ ดิฉันก็เอาโบชัวนะคะ ไปเสียบไปเสียบนะคะ ซึ่งก็เกรงใจเนาะ แต่ว่าด้วยด้วยเรารู้ว่าธุรกิจที่เราทำเนี่ยมัน ช่วยแก้ปัญหาให้ผู้คนในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของอ่ารายได้นะคะ มันก็เลยทำให้ดิฉันเนี่ยกล้าที่จะลงมือทำนะคะ ซึ่งทำไมดิฉันกล้าเหตุผลมันมีเหตุผลนะคะทำไมดิฉันกล้าที่จะแจกโบชัวทั้งๆที่ตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันรู้ว่าผลลัพธ์มันใหญ่ ผลลัพธ์ในธุรกิจนี้มันใหญ่นั่นเองนะคะ ทำให้ดิฉันกล้าลงมือทำ ทีนี้ ดิฉันก็เลยอ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนนะคะทำงานพื้นฐานหมดเลย คนที่จะประสบความสำเร็จ ทุกคนทำงานพื้นฐานหมดด้วยตัวเอง นั่นก็คือการลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือการไปเสนองานให้กับผู้คน การไป อ่า บอกธุรกิจตัวเองให้กับผู้คนแล้ว ทุกคนที่ทำแบบนี้ที่ประสบความสำเร็จ ทุกคนโดนปฏิเสธมามากมายนะคะ กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จเขาก็โดนปฏิเสธมา นั่นก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันนะคะ ได้ทำแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันทำมาได้ประมาณเดือน เดือนกว่าแล้วนะคะ กับการที่ไปแจกโบชัว ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ดิฉันมีโบชัวติดไว้ที่บ้านนะคะ แต่ดิฉันไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ อ่า แต่ดิฉันจะใช้วิธีแบบว่าไปตลาดนัด ไป อ่า ไปตั้งโต๊ะนะคะ แล้ว แล้วยืนแจก ดิฉันจะใช้วิธีนั้นนะคะ แต่ก่อนนะคะ ทีนี้ดิฉันก็เลยมานึกว่า เอ๊ะ อ่า ดิฉันก็เลยมานึกว่า ถ้าเรามีโบชัวอยู่ที่บ้านเนี่ย อ่า วิธีไหนที่จะให้โบชัวไปถึงมือลูกค้า ดิฉันก็เลยคิดแบบนี้ เอ๊ะ มันไม่มีวิธีไหนนี่ นอกจากออกไปแจก ดิฉันก็เลยคิดแบบเนี้ย เออ ใช่ ถ้าเรามีโบชัว แล้วเราไม่ออกไปแจก แล้ว แล้วมันจะต้องใช้วิธีไหน มันบินไปเองไม่ได้ นั่นก็คือสิ่งที่ดิฉันได้มาวิเคราะห์นะคะ ทีนี้นี่แหละค่ะ สิ่งที่ดิฉันกำลังจะบอกว่า ดิฉันกำลัง ก๊อปปี้คนประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ถ้าใครนะคะ อ่า คิดว่าตัวเองนะคะ เป็นคนขยันอยู่แล้ว ก็ติดต่อดิฉันเข้ามานะคะ เพราะว่าธุรกิจของดิฉันเนี่ย มันให้ผลลัพธ์ใหญ่นั่นเองนะคะ คือ จากการที่มีคนสำเร็จในอาชีพเนี่ย ทำให้ดิฉันรู้ว่าทุกคนนะคะ เขาก็ทำงานพื้นฐานแบบนี้กันทุกคน แต่ณปัจจุบันหลายคนนะคะ รับหลักล้านต่อเดือน ภายใน สอง ปี สาม ปี สี่ ปีเต็มที่นะคะ หลักล้านต่อเดือนย้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจธุรกิจก็ติดต่อดิฉันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ